ฟิลิปปินส์ยังคงเผชิญพายุฝนอย่างหนักตลอดคืนที่ผ่านมาทำให้สถานการณ์น้ำท่วมในกรุงมะนิลาและเขตปริมณฑลยังอยู่ในภาวะวิกฤต โดยเฉพาะในมะนิลานะคะที่ในขณะนี้พื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบจมอยู่ใต้น้ำทำให้ในพื้นที่ชุมชนแออัดหลายแห่ง ซึ่งส่วนมากอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำและเป็นบ้านชั้นเดียว ผู้อยู่อาศัยจำนวนมากต้องอพยพขึ้นมาอยู่บนหลังคาแทน ขณะที่ในอีกหลายพื้นที่ระดับน้ำนั้นสูงตั้งแต่เอวไปจนถึงมิดศีรษะทำให้การจราจรโดยรถยนต์ไม่สามารถใช้การได้อย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามยอดผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยในครั้งนี้ยังคงอยู่ที่ สิบหก ราย โดยเกือบทั้งหมดเสียชีวิตจากภาวะดินโคลนถล่ม ล่าสุดรัฐบาลฟิลิปปินส์แถลงว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภาวะอุทกภัยในครั้งรุนแรงครั้งนี้ จนต้องอพยพออกนอกที่อยู่อาศัย มีจำนวนทั้งสิ้นกว่า แปดแสน คน โดยประชาชนจำนวนเกือบ สองแสนห้าหมื่น คน ต้องอพยพไปอาศัยอยู่ตามโรงเรียน สนามกีฬาและสถานที่ราชการ ซึ่งถูกจัดให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวของผู้ประสบภัย ขณะที่ส่วนที่เหลือไปอาศัยอยู่ตามบ้านญาติพี่น้องในต่างเมือง ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของฟิลิปปินส์รายงานว่าภาวะฝนตกหนักและพายุนั้นจะยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี้ พร้อมทั้งเตือนให้ประชาชนรับมือกับภาวะน้ำท่วมที่จะรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ต้องเผชิญกับพายุไต้ฝุ่นในช่วงฤดูมรสุมของทุกปี ประมาณปีละ ยี่สิบ ลูก โดยส่วนใหญ่จะเป็นพายุที่มีความรุนแรงและสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับประเทศโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมา ฟิลิปปินส์เผชิญกับพายุเกสนา ซึ่งฆ่าชีวิตของประชาชนไปกว่า สี่ร้อยหกสิบ รายค่ะ